ไก่เจี๊ยวจ๊าวเลยเห็นไหมลูกนะ ก่อนกลับบ้านนะคะ แวะหาไอ้ศักดิ์ก่อน อยู่กันเนาะ มาโดยไม่ได้นัดหมาย ก็อาจจะเจอหรือว่าไม่เจอก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นทางกลับบ้านของเราอยู่แล้ว เออ ไอ้ศักดิ์อยู่ไหมเนาะ ถ้ารถหายก็คือไม่อยู่นะคะ เย้ อยู่ ตาหนูอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ ว้าย ตาหนูอยู่ด้วย ปลาน้ำท่วมทาง เพิ่นน่ะ เปิดประตูก็ย่านแต่คนอื่นเข้าแม่ บ่ทาดอกเด้อ เบ้ย นั่นน่ะ บ่ทาดอก ไปอัดลาด กด <laughs> พาลูกชายมาท่องเที่ยวด้วย
โอ้ย มีลูกชายนะมานำ
ลูกชายมานะ มันบ่เจ็บ อ่ะ มันบ่กัดเด้ หยอกได้ แต่มันสิขี้ย้าน พาลูกชายมาท่องเที่ยว กินข้าวยัง
ยังครับ
โอ้ มาแล้ว มาแล้วพุ้นน่ะ พาลูกชายมาท่องเที่ยว ลุงหนูเฮ็ดหยัง ตาหนูเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่นน่ะ
อ๋อ เฮ็ดอันนั้นซอยเพิ่น เฮ็ดแต่เช้าๆ พุ้นนะ
อัดหมา อัดหมา
อัดหมา เยอะ บ่ได้เข้าแล้วบัด
เมื่อกี้ติ่งว่าผมกำลังจะขึ้นไปเบิ่งเลยครับมาดาม
อันนี้นะ คนละถุงเด้อ อันนี้ทำให้คนละถุงนะ
อะไรครับ
เนี่ยเลือกเอา ใครจะเอาถุงไหนก็เอา
ถุงไหนก็ได้
ต้มจืดหน่อไม้
ครับผมมาดาม
อันนี้ก็คือให้
ให้พ่อใหญ่หนู
พ่อหนูนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ มาดาม
เบิ่งมันย่าน เออ ย่านว่าซั่น ฮะ ย่านพ่อซักบ่ ย่านพ่อซักบ่ บ่ต้องย่านนะ
ครับ
บ่ต้องย่านเด้อ
ไม่กลัวจังเลยวะ
โอ้ย ให้ตาหนูจับหน่อย
ทำไมกลัวเลยวะ ทำไมกลัววะ ฮะ
เบิ่งเด้อ หนูสิจับแล้วเบิ่ง เหมือนมันย่าน มันบ่อยากออก เห็นมันย่าน
ครับ ครับ
ฮะ เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ ไปอยู่กับพ่อศักดิ์ไป ไปปะ
เออ ย่าน ไปปะ ย่าน เออ
ไป ไป ศักดิ์มาจับมัน
ทำไมกลัววะ ทำไมกลัว
ฮะ เฮ้ย คือเด็กน้อยนี่เด้
อายแล้ว
ปะน่ะ
ผมก็ย่านหมาตัวผม
บ่ยอมเลย
ครับ นี่
นี่
เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ไป
อายแล้ว
ไปนะ ไปอยู่กับพ่อศักดิ์แล้ว เร็วเร็ว ไป ไป ไป
ครับ ครับ ย่านนะครับ
มันย่านเพิ่น
คือนั่น
โอ้ย
คือจักความนี่เนาะ
อยู่กับตาหนูแล้ว อยู่กับตาหนูก่อนเร็ว ไปนะ
ไป ไป มา มา มา
ไปเร็ว มา มา ไป ไปนะ เว้ย เอ๊ะ โอ้ย ย่านพิลึก คือคนนี่เนาะ บุญน่ะ จนสั่น นี่ เห็นไหมเพื่อนน่ะ เขาไม่ทำอะไรเราหรอก เห็นไหม อย่าไปทำน้องนะลูกนะ เออ อยู่นี่แหละ ย่าน ย่านพุ่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไปไหม ไปไหม ไปไหม
ไป ไป ไป
ย่าน โอ้ย เพิ่นอยากกินเนาะ ลูกข่อยย่าน โอ้ จะสั่น
มาดามมาแต่บ้านบ่ครับนี่
ใช่ บ้ามาแต่บ้านใน มาแต่ช่างในพุ่นน่ะ หมาข่อยย่านแฮง
เดี๋ยวมึงเฮ็ดงานพุ่น
โอ้ย แม่นค่ะ โอ้ ย่านแฮง เฮ็ดจังใดเด้บาดนี้ มา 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 ว้าย ย่านปลึกลำพุ่นน่ะ กอดแม่ไว้เลยบาดนี้
ครับ
พี่มาพี่
ไปหาช่างในคือว่ากอดหนูไว้เลย กอด
ย่านด้วยกันบ่ครับ
ย่าน
เฮ้ย เฮ้ย
ปานเด็กน้อยอะโลด
โอ้
เอาไม้ตัวนี้ออก ไม่ออก
เนาะ ไปใส่ก็อุ้มมาแต่ลูกนี่ เฮ้ย
เอาเฮ็ดพอกระเทือนมาดาม มันบ่มีตะปงตะปู บ่มี
เอา หนูถามไอ้ซักบอกว่ามี
มีแต่ มันมีแต่ตะปูน้อยครับ
มัดเอาก็ได้ดอกกัน
โอ้ย โอ้ แม่นนะครับ
นี่ละ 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 เอา
โอ้ย จังได๋ก็ต้องตัดซะก่อนเด้อ จะไปตัดต้นตอกมันบ่แม่นเด้
ไม้ไว้ ไม้ตัด ไม้ตัด เออ เออ ตัด
ย่านบ่
เอาออกครับมันนี่ เอาออกตัด
บ่ได้มีเพื่อน
ไม้ไว้ก่อน มันสิแข็ง
กันหมาเข้าเฮือนเพิ่น
ครับ
เอา บ่มีเลื่อยบ่
บ่มีเลยครับมาดาม
มีอะไรมีบ้าง
มีแต่ขวานครับ
อ๋อเหรอ ถาม ได้ ทักทาย ได้ วะ เอ้ย โอ้ย เออ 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 เออ
เอ้ย กลัวเลยเนาะ เอ้ย
ย่าน
ย่านนี่หยังฮะ
ย่านเลย
สั่นเลย
ย่านแฮง
ย่านแฮงพวก โอ้ย มันกอดไปเลยบาด
ย่านแฮง
เอ้า
ย่านแฮงหลาย
สั่นดิกๆเลย เฮ้ย ไปใส่มาให้แม่อุ้มตลอด มันแม่นบ่ฮู้นี่
ครับ
ว่าโถ บ่แม่นดอกนี่ คุณ
อันตัวนี้บ่ย่านกูครับมาดาม
ตัวนี้ล่ะ ถ้าเพิ่นอยู่ในฝูงเพิ่นประกาศวื้อเก่งอะเนาะ
ครับ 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 ถิ่นเพิ่นได้ครับ
แม่น ผู้ใดห้ามเข้าเฮือนข่อยได้ ข่อยก็จัดการเลย ครับ เฮาอยู่นั่นล่ะ บ่พอ 10 นาทีเด้ คนมาแล้วก็เป็นหมู่เขา
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็เก่งเบิด ถ้าอยู่บริเวณเพิ่นนี่นะ
ครับ โอ้ มาดามบ่ได้มาอันถ่ายพ่อใหญ่สุญญอันโลกาบ่ครับ
บ่แล้ว ฝนตก แล้วเพิ่นบอกว่าบ่ได้หลกเนาะ
หลกอยู่ครับ แต่ว่าหลก ผมก็ไปยืนเบิ่งอยู่ตอนนั้นหลกครับ
จ้างคนเหรอวะ
ตอนนี้เพิ่นเซาแล้วบ่นี่
แต่บ่แน่คือกัน ผมบ่ฮู้คือกัน ผมบ่ได้ไปเฮิงนะครับ
จ้างคน
ครับ เช้าไปอยู่ครับ
ไปลงไป ลง เฮ้ย มาตัว
ย่าน
อยู่ไสก็อยู่ในอกตลอด ปล่อยแม่
ย่านครับ
เฮ้ย
ย่าน ย่าน
เออ เพิ่นเห็นบ่ เบิ่งเขาเนี่ยน่ะ โอ้ ไปไสมาไสบ่ได้เลย ให้เฝ้าเฮือนตลอดแหละ ฮะ หิวข้าวบ่
เอาไว้ในตะกร้าครับมาดาม
บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เอาหมามานำนี่
ครับ
เบิ่งเฮาหายนี่แล่นอ้อมทีบเลย ฮะ
โอ้
อะไรมาเห็นปะ ไปบ่ล่ะ เกาะแขน เอามา เอา ปล่อยดู เอาลง ลง ไป ไป ปวด นั่นน่ะ ไปเล่น น้ำเขานะ
ย่าน
โอ้ยเนาะ นี่ปะมาดอก ตัวนั้น ตัวนั้นสั่นเบิด มา มา ไป ไป ไป
ย่านคักขนาด
ไป บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกข่อยนี่ อุ้มแต่ลูกอยู่นี่ล่ะ อะ
พันธุ์อันนี้มันโมเดิร์นได้ครับ เป็นโมเดิร์นครับผม มาดาม
ชิสุ ชิสุผสม
อ๋อ พันธุ์คนหลายๆ นี่
เพิ่งพอซักเฮ็ดงานเห็นบ่ ป้าโต เพิ่นน่ะ เบิ่งพอซักเฮ็ดงานแล้ว เบิ่งพอซักเฮ็ดงานเห็นมัน นั่นน่ะเห็น ว้าย
ย่าน ย่าน ย่านครับ ย่านหลาย
เออย่านหลาย
ครับ ย่าน
ไปไสมาไสได้เลยนะ เบิ่งพอซักเฮ็ดงาน
ตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้ โอ้โห ว้า
มัดนี่บ่ครับ โอ้โห ไหวเลยครับ
บ่ เห็นบ่ล่ะ ตาง่อยเลย เห็นย่านแฮง
ย่านแฮงครับ
อ้าว บ่ย่านที่ยังนั่นน่ะ
ย่าน
ฮะ นะ
ย่าน ย่าน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ครับ ย่าน ย่าน
ไปหาพ่อซัก
ย่านครับ มาหาผม ย่านแฮงครับ
ไป สั่นขึ้นรถไปสั่นไป รออยู่รถ เดี๋ยวเฮาก็กลับแล้วไป
ครับ
ไปยังสิอยู่เศร้าหรอวะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย ไป นั่งอยู่เทิงรถเด้อ จะน้อยเฮาก็เมือแล้ว
พอดีได้ของกินพอดี ฮะ มาดามมาให้ ขอบคุณครับมาดาม
เอากับข้าวหยังไอ้มาดิ
อันผมซื้อหมกหน่อไม้มากับ
กับหยัง
หมกหน่อไม้กับปิ้งไก่ ไก่ยังแต่เช้าครับ
ว่าไปดีนะ อย่ากินหลาย พูนปะ
ได้แล้วมัน
ได้อีหลีมันบ่บัดนี้
ได้ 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 มันพอมันยังมีอีก โอ้ นี่เด้
มาให้กำลังใจไอ้ซัก หรือว่าแต่เฮ็ดแล้วแล้ว
ยังเพิ่งเฮ็ดนี่ครับ
บ่
เพิ่งเฮ็ดบางใบ
อันนี้นะ อันทำนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้เนาะ
นี่ว่าอันนี้มันเกิ่งกันนี่ นี่ นี่
ฮะ
นี่เอานี่มันเกิ่งกันนี่
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่
เอาไป เออ เออ ได้บ่
เอาไปเฮ็ดหยังดอก
ได้บ่
เออ เออ ได้ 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 ได้
เอาเท่านี้ เท่านี้เลยนี่ ครึ่งนี้เลยนี่
เออ เอา
เอา สูงหน่อย ผิดจังหน่อย
ฮะ
โอ้ ไปชี้ไป
พอ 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 โอ้ ละ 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 มานี่
ใส่ตะปูเมื่อกี้นี่ บ่เอาตะปูน้อยๆ บ่
บ่ ตะปูตัวนี้ตอกหัวมัน ตอกหัวมานี่ ตัวนั้นเหรอ
ตอกมือเจ้าของแหละ
หรือว่ามันเปื้อนใส่มือเลยครับ
บ่เป็นหยังดอก ถ้าเปื้อนล ตาก็ไปเฮ็ดเป็นหยัง
โอ้ย ครับ เดี๋ยวๆ เอา เออ นี่นี่นี่
อีกตัวหนึ่งเด้ ตาหนึ่งเด้ไป
เดี๋ยวผมยังเหลาอยู่ครับ
อ๋อ เหลาอยู่ เหลืออีกหนึ่ง
ครับ
ตอกมือเจ้าของสละ
บัดตัวนี้ก็ตัวกะหายังหัดไว้
แต่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
บัดตัวนี้
เอาจำๆ เนี่ยหั่นน่ะ ผมบ่จำมันน่ะ
ยังไม่จ้ำเลย
เออ นั่นน่ะ
เอา
เอาบัดนี้
ฟังนี่
ตะปูน้อยตอกได้บัดนี้ฮะ
ตะปูน้อยครับบัดนี้
นั่นเด้ ตะปูก็มีอยู่
เออ ตะปูน้อยได้
ตอนแรกก็ตะปูน้อย มันน้อยโพดครับมาดาม
บ่ มันน้อยก็ใส่เอาเรือใบหั่นล่ะ
นี่ดิ ตัวนี้แหละ
ได้อยู่
แต่ว่าได้ครับ ได้ครับ
ตะปูเก็บให้เบิดเด้อ รอรถมาเหยียบปุ๊บเลยให้ซ่อมให้หนูนะ
งานเขาแล้ว
ระวังมันกระเด็นใส่ตา ได้อยู่นั่นน่ะ พอดีมันว่าสินะ เห็นบ่ มันก็พอดีอยู่ ได้แล้วเนาะ เห็นบ่
เมื่อวานนี่ก็ โอ้
ว่าไปไหน เมื่อวานหนูมานี่ไหม ไม่ได้มา
อยู่จักแล้วเฮ้ย
เอ้า หมอไอ้ซักหนูไม่ได้มา
บ่ได้มาครับเมื่อวาน
มาวาน
หนูอยู่เฮือนหมดมื้อเลยเมื่อวานนี่
ครับ บ่ได้ไปไส
บ่ค่ะ บ่ได้ไปไส มื้อนี้ก็บ่ทางไป แต่ว่าหนูบ่ไป
ครับ พักผ่อนครับมาดาม
คือวันนี้สบายๆ ที่แม่
ครับ มาดามบ่ได้มานี่สองมื้อแล้วครับ
ว่า
สองหรือสามมื้อนี่
สองสามมื้อ ใช่เมื่อวานมื้อเดียว
มื้อนึง
แม่นบ่ครับ
โอ้ วาดลง
ผมก็ลง
ขีดลูกแดงเลยเด้อพ่อใหญ่นี่เด้อ เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วครับ
เออ เฒ่าแล้วก็เป็นไปทั่วละ
เฒ่าบ่เฒ่าแล้วหัวจะงอกแล้ว
เนาะ เฒ่าแล้ว คัก คักก่อนตาหนูอีก ตาหนูบ่ได้เฒ่าเด้อ ลูกกินข้าวกินน้ำก็ลูก
หัวงอก
ลูกหิวข้าว
หัวงอก ไม่ใช่จะได้หัวงอก ก็สิหัวงอกนี่ต่อเลยครับ บาย
แม่นบ่
ครับ
เออ บ่แม่นต่อหรอก
ต่อเป็นเต้าครับ
แม่นอีหลีบ่ตอนไหน
เนาะ
โอ้ย แต่ผมยังน้อยอยู่
เจ้าแล้วมันเป็นจังซั่นเด็กน้อยพุ่นบ่
ครับ มันมีผลเนี่ยครับมาดาม
เออ
เพราะว่ามันหมายถึงว่ามันสิงอกไวนะครับ ต่อตอนหัว
กินข้าวซะลูก เอา กินละ กินข้าวในรถเลยลูกก็ได้ เอา
อ๋อ บาดนี้ โอ้ย คัก บาดนี้
กินกันอ่ะ ย่านหลายจนกินบ่ลงพุ่นละ
ย่านขนาดก่อน
อาหารระหว่างทาง อันนี้เด้ เดี๋ยวใส่ตัวพุ่นนะ แม่แม่
นี่ใส่ถ้วยนี่ก็ได้ครับ
บ่ว่าเขาจะสิล่ะ เขากินจังซี่เลย
ขี่รถก็บ่ดีในเรื่องเนี่ยหั่นเลยเนาะ
กินดีกว่าคนอีกเด้อ สูนี่เด้อ
น้องมาดามเมือทางไหนครับอันนี้
เมือทางนี้ล่ะค่ะ
น้ำได้ครับ
โอ้ย น้ำอยู่ไสเด้
สปริงเวย์ครับ
มันบ่มี บ่มี มันแห้งแล้ว
มีดอก หนูบ่ย่านดอก น้ำถ้วยมันขามมันบ่แห้งแล้ว
มันอาจสิข้ามยากนะครับ ก็เลยให้มันดาม
ตายิ้มหลายเด้อ อันพี่เพิ่นอยู่เฮือนสองโต เพิ่นบ่พาไป เพราะว่าหยัง มันขี้ดื้อ อ่ะลูกเนี่ย เอาละ
ดื้อบ่
มันขี้ดื้อ
ดื้อเนาะ
มันแบบว่า
นี่ ตัวมัน ตัวใดเหง้า ตัวใดกกนี่
โอ้ ต้อง
โอ้ โอ้ พี่เหง้าตัวนั้นนะ
เออ พี่ละเหง้า
พอดีเหง้าพอดีกกว่าซั่น
บ่ได้ขังคอทำมันบ่เตะบ่
ยังเฮ็ดอยู่
บ่ได้ขังคอ
เฮ็ดแนวกันหมาพี่น้องเอ้ย
บ่เตะบ่ สมมุติฮะ สิไปยาวหลาย
เดี๋ยวๆ ต้องตัดอีกจักหน่อย
ตัดไหม
ตัดออกจักหน่อย
โอ้ย วิธีพิถันแฮง
มันบ่งามในตาเลยครับมาดาม
ไม่ยังเนี่ย เอาบักหุ่งผู้ใดมา
โอ้ บักหุ่งพวกในบ้านเดี๋ยวว่าจะไม่ตำครับ
บ่
ครับ แต่บ่ทันตำ
ได้ตำอยู่บ่ล่ะ
สงสัยจะตำตัวแรกนี่ครับมาดาม
บ่ อุ๊ย กับข้าวหลายอย่างแท้
<laughs> กินแต่ได้ครับผม
ป้าโต ผู้เดียวกินข้าวหลายอย่างของหนูฝากให้นำ
ครับ มาดาม
ซื้อมาอีก
หิวข้าวบ่ครับ
ฮะ
ข้าวก็มีนะครับ
พอกินบ่ล่ะ
ข้าวถึงติ๊บครับ หลายเติบเลยครับ ข้าว
ข้าวยังบ่ได้อุ่น เครื่องเย็น
กินคือข้าวเย็นครับมาดาม
โอ้ย หนูอุ่นเอาก็ได้ หนูมีไมโครเวฟอยู่
เออ ครับ แล้วมึงดู มึงดู
เออ ในซักไปใส่มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่บ่ ยังบ่ฮู้ครับ นี่ครับ
มันยาว มันยาว มันยาว
พอดี พอดี
มันยาว เออ นี่ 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 เอาสิวันนี้
มื้ออื่นนี่
โอ้ แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ อุ้ย หวกหน้าเบิ่งนั่นน่ะ
นี่
ย่านแต่แม่เสียแม่
เออ
เนี่ย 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 ปะ
เออ ย่านแม่เมียปะอยู่นี่ค่ะ จะตายแน่
ตัวนี้มัน นี่ ตรงกลางเลย
กลาง
กลางเนาะ
ก็แล้วแล้วล่ะว่าบาด
ครับ แล้วแล้วครับ เพียงแต่อันนี้มันสูงโพดก็บ่เป็นหยังดอกครับ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ข้างในก็สิแล้วแล้วบ่ ห้องน้ำไหม
แล้วแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเหรอบ่ครับมาดาม
แล้วห้องน้ำต่อไปก็เหลือประตู ใส่ประตูหน่อยหนึงก็เสร็จแล้ว
อันเฮ็ดเฮือนเลยครับมาดาม
เฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าหาบ่แม่นเฮ็ดตรงนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตั้งเลยบัดนี้
เอาไปใส่บาดนี้
แน่นแล้วว่ะบาดนี้ฮะ ใส่กลางเลย
เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห ตั้งอยู่นี่เลยนี่
เออ นั่นน่ะ ตั้ง บ้านมันก็กระโดดข้างได้ตัวค่ะคุณพี่ขา
นี่ครับ
เออ ลองตั้งปุ๊บมันกระโดดข้างๆได้ค่ะ
คันเอาตั้งไปนี่ได้ครับมาดาม
หืม
เอาขึ้นกันไปเลย นี่ เดี๋ยว นี่เลยไปบ่ให้มันขึ้นมานี่นะ
เออละมันก็กระโดดข้างได้อยู่
นี่ มันสิกระโดดขึ้นทางนี้นี่ นี่
ไม่รู้จะเอาขึ้น เอา
ก็ใหญ่เลยแหละค่ะ
เอาขึ้นแบบว่า
เออ
เออ ไปพกคนละดี
เอาปกหั่นละ
จังมัดเอามาแล้ว
นี่
วางไว้แล้ว
เออ ต้องให้บอก ต้องให้บอกผู้บ่าว
ลองหมดนะ ลองหมดทุกอย่างก่อน
ไปลอง กำลังสิจบคลิป
มัดเอา
ไป
เชือกมัด
ขึ้นได้บ่เนาะ แล้วเมื่อยใจนะผู้บ่าว อยู่นั่นน่ะดีแล้วนั่นน่ะ
อยู่เทิงอยู่ครับ
อือหือ
นี่ นี่ก็เสือนี่ เอาลงมา วางนี่
เออ นี่นะมันได้อยู่
นี่ซอก ซอกนี่ นี่ นี่ มุมนี่ก็ได้นี่
เออ เจ้าของเฮ็ดบ่พอดีเอง เฮ็ด
พอดีอยู่ครับ
เฮ็ดกับพลึกพล่ำ เฮ็ดสูงอัดลาดอยู่
เอาทางผู้ลง หัวทางผู้ ทางผู้ลง
แต่จริงอ่ะ มันแค่ตาเดียวก็ได้แล้ว ตรงตัดตรงข้างๆ ก็ได้แล้ว
ผมตัดผิดกับมัน
ตัดผิด
เออ วางดูบัดนี้ ที่มาวางนะคะ ใต้ที่